สวัสดีชาว slamdunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับปื้ม Steak Game Mobile นะครับเพื่อนๆอ่าสวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆ Happy New Year เนาะโอเค แต่ว่าเราก็ยังคงต้องทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนโอเคครับผมวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงตัวอะไรว่ามานะครับ โอเค วันนี้ก็จะเป็นมิซึอินะครับเพื่อนๆ เป็นตัวที่ทุกคนขอมาเนิ่นนานมากๆนะครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้ทำมันวันนี้ก็จะทำนะฮะโอเคครับผมมาดูก่อนเลยนะครับ skill layup แรกนะครับก็คือดูมิสึอิดีๆนะครับ รอมันหมุนตัวก่อนนะครับผม อืม อ่าท่า layup ที่ทุกคนขอมาเนี่ยบล็อกยังไงนะครับ layup โอเคครับหนึ่งดูมิสึอิดีๆนะครับ รอให้มันหมุนตัวครับดูครับเพื่อนๆนี่หมุนเสร็จแล้วใช่ไหมให้กระโดดตอนมันหมุนตัวเสร็จครับ อ่า แต่ในเกมมันจะไวมากๆเลยเพื่อน คือมันหมุนตัวมาเรากระโดดเลยอ่ะคือมันหมุนตัวเสร็จใช่ไหมเรากระโดดเลย อ่า หรือกระโดดตอนมันกระโดดก็ได้ครับ ดูฮะ อืม เห็นไหม เออ แต่ที่จริงในเกมมันจะไวมากๆนะครับเพื่อนๆ ก็คือผมแนะนำว่า พอมันหมุนตัวใช่ไหมให้เรากระโดดเลย อืม แต่มันอาจจะหลอกเป็นหลอกชูตก็ได้ ก็ปล่อยไป ถ้ามันหลอกชูตก็ปล่อยไปให้มันชูตไปนะฮะ หรือว่าเพื่อนอาจจะช่วยบล็อกนะครับ แต่ว่าเราต้องกระโดดตอนมันหมุนตัวเสร็จเราต้องกระโดดเลยครับเพื่อนๆ อืม เราจะมีโอกาสบล็อกมันได้นะครับ โอเคครับ มาดูท่าถัดไปนะครับ คือบล็อกจับจังหวะลูกชูตสามแต้มนะครับ ตอนมันหมุนตัวแล้วบล็อก อืม โอเคนะครับ พยายามอยู่ใกล้มันนะครับ แต่ไม่ต้องใกล้ตัวมันจนเกินไปนะครับ เพราะถ้าติดระยะเนี่ย พอมันหมุนเนี่ย เราจบเลย เราต้องคอยแบบอยู่ห่างๆนิดนึงนะครับ รอดูสถานการณ์นะ พยายามคอยดูมิสซี่ดีๆครับ อย่ารีบร้อนกระโดดบล็อกครับ ถ้าคุณกระโดดบล็อกแล้วคุณเสียหลักแน่นอนครับ มันจะหมุน โอเคนะ คุณอย่าเพิ่งไปรีบกระโดดมันนะ มันก็จะได้เข้าท่ามันเลย โอเคครับสามพยายามวิ่งให้ทันนะครับ ตอนเขาหมุน พยายามเราพยายามอย่าหยุดนิ่งนะครับ เราพยายามวิ่งตามไปนะฮะ อ่า พยายามแบบ ต้องดูดีๆก่อนนะครับมิสซี่เนี่ย เห็นปะถ้าเป็นสถานการณ์อย่างเงี้ย เราอยู่นิ่งๆก่อนครับ รอให้เขาหมุนตัวก่อนนะ อ่าแล้วก็อย่างเงี้ย อ่าเนี่ยเราก็วิ่งตามแล้ว เห็นไหม อ่าเราวิ่งไปเขาก็ชูตยังไงเราก็บล็อกได้ครับ กระโดดตอนมิสซี่ ชูมือชูตนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆดูวิดีโอไปก็น่าจะเข้าใจได้นะครับผม อืม ตามนี้เลยคือประเด็นนะอย่ารีบร้อนที่จะบล็อกมันนะครับ เราต้องดูสถานการณ์ดีๆก่อนนะฮะ อันนี้สำคัญมากๆเพื่อนๆ เราต้องรอดูสถานการณ์ก่อน อืม เนี่ยดูครับ พอหมุนตัวปุ๊บ นี่สบายเลย ชูมือชูดเห็นไหม จังหวะที่เขาสูงสุดนะครับ ชูมือขึ้นชูสูงสุดนะ อืม ก็พยายามดูวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อืม ก็น่าจะช่วยซึมซับได้บ้างนะผมว่า เออ มันต้องมีผลอยู่แล้วครับ ถ้าคุณดูบ่อยๆนะฮะ แล้วก็ดูดูดีๆครับ แล้วก็ไปฝึกนะฮะ อืม เห็นไหมผมจะไม่ได้เข้าตัวมันไปจนติดตัวเพื่อที่จะบล็อกมันเลยนะเพื่อนๆผมต้องยืนห่างๆเพื่อที่จะแบบรอมันหมุนตัวด้วยอะไรอย่างนี้อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีมาอาจจะมีมาสอน fadeaway นะครับที่มันถอยหลังชูตอะที่มันแบบยิงตัวแบบถอยหลังอะเออ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับก็ฝากกดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ Happy New Year ครับเพื่อน อ่ะดูต่อไปได้เลยนะครับเพื่อนดูต่อไป ยอด